สวัสดีค่ะพบกับรายการเต้นโชว์ค่ะ
เต็มเต็มโชว์ค่ะ
เย้
เย้
วันนี้เต็มเต็มโชว์มีอะไรคะ
วันนี้เรามีผ้ากันเปื้อน
อือหือ
ที่คุณแม่เคยโพสต์คลิปของน้องเต็มเอาไปไว้ในกรุ๊ปแม่และลูกนะคะ ของคุณออฟนั่นเองแบรนด์เจแปนนะคะ แล้วก็คุณออฟก็ให้ผ้ากันเปื้อนมานี่น่ารักมากเลยหน้าเหมือนพี่เต็มเลยสะพายกระเป๋าหลุยด้วย
อื ม อืมเท่มากเลย
สะพายกระเป๋าหลุยด้วย
แถมหมาน่ารักกว่าอีก
หมาน่ารักด้วยหมาน่ารักด้วย
อื ม หมาชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้
งั้นตั้ง
เต็มตั้ง
ตั้งชื่อเลยดีกว่า
ชื่ออะไรคะ
ตั้งชื่อว่าปิกาจู
ปิกาจู
อ่ะใช่เหรอลูก สงสัยเด็กคนนี้น่าจะเป็นแบบมาจากมิจังนะลูกสาวคุณออฟเขา
อืม อ๋อ
พอดีเลย พอดีตรงที่ว่าคุณแม่ได้สีตัวนี้มา
อือฮึ
มันก็คือเอ่อ Pentel Art Febric
โอเค
Fun นะคะ
สีกินได้
ไม่ใช่
สีระบายผ้า
เอาเหรอนึกว่าสีกินได้
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
สีระบายผ้า
โอเค
มันจะเป็นสีชอล์กนี่แหละ แต่ว่ามันระบายผ้าได้ วิธีการนี่เขาบอกว่า
ทำไมมีกล่องเยอะจังเลย
อืม
เฮ้ย มันมีวิคู่มือไงลูก
อืม โอเควิธีการก็คือ
นี่เราก็ต้องมีการเอา
ต้มน้ำก่อนใช่ไหม
ฮะ ฮะ ใช่เหรอ ก็มีผ้ามาอย่างนี้
<laughs> อืม
อ่ามา
แล้วเสร็จ เราก็มาจัดให้บริเวณให้เรียบร้อยว่าเราเนี่ยจะเขียน
เสร็จ
เอ่อ ระบายผ้าเนี่ยตรงไหนไว้ตรงนี้ก่อนละกัน
อืม
ตรงนี้นะ
อ่า เราก็จะมี เราก็จะใช้อันนี้ พอดีว่าเรามีอันนี้ เราก็จะใช้มัน
อืม อื
อันนี้
แต่จริงๆเนี่ยใช้พวกสมุดนิตยสารอะไรอย่างนี้ก็ได้
ม
ก็มาจัดบริเวณที่เรากำลังจะเขียนหรือว่าจะวาดรูปอะไรลงไปใ
อืม
เขาบอกให้
ห้เรียบร้อย
อืม
รีดนี่นา
อืม
รีบต้องเขียนเสร็จก่อนดิ
อืม
อุ้ย อุ้ย
อันขีดคู่
ไม่รู้เรื่องเลยเราอะ
นี่อาละวาดเหรอเนี่ยฮะตรงนี้อาละวาดเหรอ
เสร็จเราก็ต้องมีอุปกรณ์ด้วย อาจจะเป็นกิ๊บหนีบผ้าอะไรก็ได้ แต่บังเอิญแถวนี้มีตัวนี้อยู่แล้วก็ใช้มันเลย
อืม
มาถึงเวลาขีด
อืม
เด็กบีบไหวเหรอะคะ
ไหว
ไหนลองสิ
อืม
อ่ะ
ปึ๊บ
อืม
ฮึบ
นี่ แล้วก็หนีบจัดการให้มันตึง
อึบ นี่ ได้ละ
ระวังหนีบมือนะ
อืม
ระวังหนีบมือนะ
เจ้าเด็กหนักไปทางปวดนะเนี่ย
อืม ช่วยได้มาก
แล้วยังไงต่อ
เสร็จด้านนี้หนีบ ให้ให้เรียบร้อย ให้มันอยู่กับที่
อืม อืม
อ่ะ ได้ปะ จะทิ่มมันยังไม่ตรงเลยอ่ะ โอเค ก็ได้อยู่
อืม
เสร็จ
เสร็จเรียบร้อยเราก็
ทำการเอาไปต้ม
ฮะ
อืม
เราก็ทำการวาดเลย
<laughs>
ก็ทำการวาดเลย
โอเค ก็ได้วัสดุมาแล้วใช่ไหมตึง
คุณแม่คุณแม่ก็จะร่างแบบไปก่อน แล้วก็ให้พี่เต็มเป็นคนระบายสีด้านในให้สวยงามนะคะ
อืม
ได้ค่ะเอา
เราก็จะระบายชื่อช่อง
คู่มือ
channel ของเรานั่นเอง
คู่มือ
อืม
Tem Tem Show
อืม
เขียนให้สวยงาม แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะสวยหรือเปล่า แต่แม่จะพยายาม
แม่ทำให้สวยๆนะ
ทำให้สวยๆนะ แม่ก็จะพยายามค่ะ จะพยายามนะคะ
แม
จะใช้ความสามารถทั้งหมดที่แม่มี
่ แม่ลบไม่ได้นะคะ
นั่นน่ะสิ <laughs> พี่เต็มลุ้นเหรอคะ
อืม
ลุ้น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 
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวลุ้น
อืม
เอออ่ำ
มันมันเต็มเต็มไม่พอลูก เต็มเดียวได้ไหม
ได้
อีกอันข้างล่างก็ได้
เต็มเต็มนี่เหรอ
อือฮะ
อีกอันข้างล่างเหรอ
อืม ตัวเล็กหน่อยอืม
เพราะเดี๋ยวเขียนคำว่าโชว์ไม่ได้
อื
อืม
ม
ทำไมไม่เอามาไว้ตรงนี้มันจะได้พอ
อันนี้คือไม่ไม่ได้มีแบบร่างอะไรทั้งสิ้นนะ
เปล
ก็วาดสดกันไป
อืม
พ่อกับลูกก็ลุ้นไป
หนูก็ลุ้นตามไปหนูแค่อยู่เฉยๆแค่เนี้ย
อืม รอเวลา
รอเวลาที่จะได้ทำให้มันเลอะกว่านี้
โอเค อืมแล้วเสร็จแล้วจากนั้นเราก็เอาไปต้ม
โชว์
บ้า
ฮะ ไม่มีตรงไหนให้ต้มนะ
อืม
ไม่ให้ตาพ่อมันไม่ใช่ของกิน
เออเอาไปผัดกันแล้วกัน
ผัดอะไรนะเขาผัด
ข้าวผัดเอาป่ะ
ไม่เอาอ่ะ
หนูชอบข้าวผัดไหม
ชอบ
ชอบข้าวผัดทานข้าวผัดไหม
ห้ามเอาอันนี้เข้าไปเด็ดขาด
อืมอันนี้ไปผัดไง
ไม่ใช่
เหรอ
ข้าวอยู่ตรงนู้น
เออ แล้วก็เขาก็ต้อง นี่ไง ตัว W แล้วโช
W
เรียบร้อย เราก็ได้
ว์
เส้นขอบของตัวอักษรนะ ชื่อช่อง
ขั้นต่อ
อืม
ของเรา
ไปนั่นก็คือการนำไปต้ม
อื
ฮะ
ม
จะมาทำให้มันคมชัดอีกที
อืม นี่
ขั้นต่อไปนั่นก็คือการเอาไปผัดเดียวดีเลย
ยังไม่เลิกยังไม่เลิกปล่อยมุก
อืม
ยังไม่เลิกปล่อยมุก
มุกเยอะนะเนี่ย
อ้าวพ่อก็มุกเยอะเหมือนกันหนูเรียนแบบพ่อไง
อืม อ
อืมื
ม อย่างนี้นี่เองมันจะได้สวยๆ แม่ก็จะเน้นๆลงไป
แม่ไม่ต้องเน้นก็ได้นะ
อืม
ทำไมอ่ะ อ่ะโอเคก่อนที่มันจะพังไปกว่านี้
จากนั้น
จากนั้นเต็มเต็มโชว์ระบา
เป็นหน้าที่ของเต็มเต็มที่จะระบายสี
ย ระบายสีลงไปให้สวยงาม
โอเคหนูมีแผนว่าจะเอาสีอะไรในตัวชุดเต็มตัวทีตัวแรกลูก
แดง
อ่ะเลย
แดง เอาเลย จัดมา
ลุย
จัดมา
เหมือนระบายสีเมื่อกี้เลยค่ะ
อืม
อืม
ไอ้ขอหยิบตะกี้ขอหยิบเข้ามา
อ่าอ่าเหยียบมาใกล้ๆได้
ใกล้ โอเค ไหวเหรอ
ไหวไม่ไหวก็ลองดูอ่ะ
มันขยับหนูก็เลยระบายไม่ค่อยถนัดอ่ะ
หนูค่อยๆขีดไป
อืม
อ่า ใช่ค่ะ ปื๊ดปื๊ด
สมาธิเยอะมาก
อืม
อืม
ระบายเลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่จัดการให้ทีหลัง
แดนแด น
อืม
ลุยเลยเอาให้สวยๆเลย เดี๋ยวตรงไหนเดี๋ยวคุณแม่ค่อยเก็บงานให้
อืม
ตัว อี เหมาะกับสีเหลือง
โอเค เอาเหลืองก็เหลือง
อ่ะลุย
อีกอันนึง
สีเหลืองเลยนะ
เต็มชื่อเต็มอีกอันนึงหนูก็จะทำเหมือนอันนี้
เหมือนกันเลยเหรอคะ
อืมโอเค
สีให้เหมือนกันให้สวยๆ
แล้ว แล้วไอ้เอี้ยมนี่เขาให้เป็นร้านขายอะไรเหรอ
ประคันขายกระเป๋าแบรนด์เนมอะค่ะ
อ๋อ
คุณออฟนี่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณออฟไปได้เลย
อืม
<laughs> สารพัดจะสรรหา
กับ
ขายกระเป๋าแบรนด์เนม
ใช่ค่ะ
กับกับ
แต่มีเสื้อเอี้ยม
กับ
ค่ะก็ทำกรุ๊ปแม่และเด็กขึ้นมา
อืม เพื่อ
ก็เพื่อจะแชร์เอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับแม่กับลูกอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เรื่องราวของการเลี้ยงเด็กอะไรอย่างนี้
เอ
และช่วง
จะเป็น
อ
ก่อนก็มีกิจกรรมที่เอ่อให้โพสต์คลิปเด็กๆทำอาหาร
เออ
ก็เลยโพสต์คลิปเต็มๆทำไอศครีมกับน้องเชอแตมลงไปเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ก็เลยได้
ก็เลยได้เอี้ยมมาหนึ่งตัวน่ารักมากเลยสีสวยมากเลย
เอี้ยมมาหนึ่งตัวอ๋อเขาเก่งนะ เขามีเอี้ยมให้ด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
แต่อันนี้หนูจะระบายสีไม่เหมือนกันเพราะมันจะเป็นสีเขียว
อืม
อ่ะลองดูสิคะ
อืมเอาลองดู ลองดู สีเขียวนะ
หนูจะเอาอันนี้เหมือนกันก่อน
อืม แม่แม่กับลูกๆเขามีกรุ๊ปกันด้วยเหรอ
อ่ะ
ใช่แล้วสิคะใช่แล้ว
กลับด้านระบายกลับืด้าน
อ ม กรุ๊ปชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าแม่และลูก
อืม
ง่ายปะ
แม่และลูก ภาษาไทยเนี่ยนะ
อ่าแม่และลูก
อืม ก็คือแม่กับลูกก็จะไปอยู่ในกรุ๊ปนั้น
แม่กับลูก
และภาษาอังกฤษ
อืม
Mom and Kids
อืม ภาษาอังกฤษด้วยเหรอ จริงป่ะ
ถ้าเป็นคนอังกฤษล่ะ
ประมาณนั้น
ไม่ไม่ไม่เขา
เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิป
เขา เขามี เขามีนั่นด้วยเหรอ มี มีภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
ภาษาอังกฤษ
เขามีไหม หรือว่าเป็นเขาคลิปเขาภาษาไทยไอ้ลิกเหรอ
ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจแต่ search ภาษาไทยก็เจอนะเออ
ถ้ามีคนอังกฤษมาล่ะ
อืม
ถ้ามีคนอังกฤษมาก็
อังกฤษมาก็ ก็ช่างเข้าไปเกี่ยวอะไรกับเราอะ
อ๋อ
<laughs> มันก็ปล่อยเรื่องเขาดิ มาก็มาดิเกี่ยวอะไรกับเรา
งง
แค่ถามเฉยๆหนู
งง
อ่
ไม่รู้
แต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับกรุ๊ป
า กรุ๊ป
คุณแม่และคุณลูก
อืม ใครที่เป็นแม่
แม่ก็เป็นแม่
อืม อืมใครที่เป็นลูก
ก็เป็นลูก
ส่งเสียงหน่อยลูกส่งเสียงหน่อย
เลิก
<laughs> แล้วแม่ส่งเสียงหน่อย
เย่
แม่ลูกส่งเสียงหน่อย
เดี๋ยวไม่เสร็จแล้ววันนี้ระบายสีเนี่ย
เลย
นี่ก็โอ้โหเครียดเหลือเกิน
อืมจริงจังไหม
มีความกดดัน
จริงจัง
จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
พ่อทำให้หนูเสียงหัวเราะจนหนูใกล้เสร็จเลย
จริงป่ะ
จริงเหรอคะ
ก็หัวเราะไปก็ทำไปด้วยไง
หัวเราะไปหนูทำไปด้วย
อืม
จริงป่ะ
อ่ะ เรามุกตลกหมดเลยไป
อืม
เออไม่มุกตัว
หนูไม่สนละ
อืม
<laughs> อันนี้เอาสีอะไรตัว S สีน้ำเงินใช่ไหม
สีส้ม
ตัว H สีอะไร
สีส้มภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Orange
Orange อ่า
Orange
Orange
โอ้
สีแดงล่ะคะ
สีแดง
Red
นี่อะไร
Red
สีเหลือง
Yellow
สีชมพู
Pink
Pink สีดำ
Black
Black
สีขาว
Black White
อื
White
มแล้วก็
Very good
สีอะไรเนี่ยสีเขียว
Green
ไม่เสร็จแล้วมามานั่งคิด
<laughs>
นี่หยุดเลยนะเออสีอะไรนะ
คิดตั้งนานนะโอเค
นานตรงไหนแป๊บเดียวเอง
อ่าโอเคโอเคคำถามสุดเสร็จหรือยัง
เสร็จ
เสร็จแล้วมา
โอเคคำถามสุดท้ายคือสีเขียวสีแดงสีเหลืองรวมกันเป็นสี
แบก
อะไรกัน
สีเน่า อ่าแม่เก็บรายละเอียดให้นิดนึงนะ
เออนี่แม่ไล่เก็บรายละเอียดแล้วเอออืม
สีมันจะได้ชัดๆ สวยๆ เลยนะ
เต็มมุดภูมิใจป่ะครับ
No
ดีใจป่ะ
เต็มเต็มภูมิใจไหม
No
เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปวาดรูปเสื้อยืดกันดีป่ะ
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
เออ
เสื้อยืดเต็มเต็มโชว์ดีป่ะ
ยืด
เออ ถ้าเกิดว่าใครกดไลค์คลิปพี่เต็มอย่างเงี้ยเราก็แจกดีป่ะ
อืม
แล้วเขาจะอยากได้เหรอฝีมือพี่เต็มเนี่ยในให้โชว์กันดิ
อืม
เอออยากได้ป่ะเนี่ย
อืม
พี่เต็มว่าจะมีใครอยากได้ไหมคะ
อ่ะฮะ
มีจริงเหรอ
มีก็ตัวหนังสือสวยขนาดเนี้ย
จริงอะคะ
อืม
เดี๋ยวลองดูนะ ก็คือขั้นตอนเนี่ย เราก็ได้อุปกรณ์ที่เราจะระบายสีลงไปเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แม่คะ หนูรู้แล้วคนคนที่จะได้เสื้อนั่นก็คือ คนชนะ
อืม
อืม
ชนะจากการแข่งชิงรางวัล
อืม
ไป
อืม
แค่ส่งรายชื่อมาแค่เนี้ย
อืม
แล้วก็มารับชิงรางวัล
จริงเหรอคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเสื้อเลยนะลูก แล้วสีเราก็ใช้ไปแล้วด้วย
อืม
แต่เราก็เราก็ใช้ทุกวันใช้ทุกวันสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาทุกวันทุกวัน เราจะสร้างกี่ตัว
อื
อืม
ทีละห้าตัวจะมีทั้งห้าคนที่จะได้รับ
ม
อืม
โอ้โห คิดเองเลย
ห้าคนนะ
ถามปรึกปรึกษากันถามไม่ถุงไม่ถามสุขภาพกันสักคำ
ไอ้ไม่เลย
ไม่ถงไม่ถามสุขภาพกันสักคำ
อืม
นี่นะคะ ก็คือวิธีการก็คือเราเอามาร่างแบบ ร่างแบบเสร็จเราระบายสีที่เราชอบลงไป เสร็จแล้วมีวิธีการยิ่งกว่านี้อีกนั่นก็คือ
มา ตกแต่ง
ไม่ใช่ เราระบายสีให้ชัดเจนอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปรีด
อ๋อ
แต่วิธีการรีดเนี่ยก็คือ ไม่ได้เอาเตารีดนาบลงไปเลยนะคะ
รีด
อืม
เดี๋ยวสีเนี่ยมันจะติดที่เตารีด
รีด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  รีด
อืม
เราจะต้องเอากระดาษขาวหรือว่ากระดาษไขก็ได้ ถ้าไม่มีกระดาษไขก็เอากระดาษขาวธรรมดานี่แหละ
อื
วางลงไป
ม
แม่กระดาษ เอ สี่ ได้ไหม
แปะลงไปด้านหน้า แล้วก็เอาเตารีดเนี่ยไฟประมาณกลางๆนะคะ
อืม
รีดลงไปสักนิดนึง
พอรีดเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะ แล้วก็ลองใส่ให้ดู
ใช่แล้ว ใช่แล้ว พอรีดเสร็จปุ๊บมันก็จะติดอยู่กับผ้าเลย
อืม
แล้วเนี่ยมันมีคลิปรีวิวออกมาแล้วว่าเอาไปซักก็สีก็ไม่หลุดไม่ตกด้วยนะคะ ดีมากๆ
อืม
สำหรับใครที่อยากมีเสื้อแบบมีชิ้นเดียวในโลก ออกแบบเองวาดเอง
อืม
ไม่ต้องไปพึ่งร้านสกรีนก็ตามนี้เลย แง่เสร็จ
อืม
ไม่
แล้ว
ไม่ต้องไปซื้อ
อื
Tem Tem Show
ม
เย้
เดี๋ยวเอาไปรีดกันแล้วเดี๋ยวเอาให้น้องเต็มใส่ให้ดูนะคะ
อืม โอเค
ไปกันเลย
โอเค
เย้ แล้วเราก็ไปรีดมาแล้วเรียบร้อย
นี่
นี่
ไหนดูซิลูก
ไหนเอาลงเอาลงมา
อ่าผลของการรีดก็เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
นี่
ต้องยืนขึ้น
ยืนขึ้นหน่อยอ่ายืนขึ้นหน่อยสิอ๋อ
เอาลงมายืนขึ้นมาอ่ะ ปึ๊บ
อื
นี่แถวสีเข้ากันเข้ากัน
ม
นี่นะคะ
อืม ติดแน่นเลยเหรอ
ติดแน่นเลย เวลาเรารีดเนี่ย เราก็จะสังเกตว่าเวลาเราทาบ ทาบกระดาษลงไปปุ๊บ รีดลงไปไฟกลางใช่ไหมคะ เอาไอ้นี่ทาบด้วย
อืม
ข้างหลังด้วย หน้าหลัง
อืม
เสร็จพอมันมีเหมือนแบบน้ำมันซึมซึมขึ้นมาแล้ว ถือว่าใช้ได้แล้ว
อ
เมื่อกี้ไปลอืงซักดูแล้วนิดหน่อย
ม
ก็สีก็ไม่หลุดนะคะ ก็ยังคงสีสดใสดี
อื
แล้วกลิ่นหอม
ใช้ได้เลย
ม
แล้วดิ
หืม
กลิ่นหอม
มีกลิ่นด้วยเหรอ
อืมน่ากินนะ
หวา
ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ
โอเค
ไปลองซื้อมาเล่นกันดูได้
อืม
แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย รู้สึกว่าถ้าเป็นเจ็ดสีจะแค่ห้าสิบห้าบาทเอง
อื
ถูก
เอาเอา
ม
มากเลย
มาวาดเสื้อได้เลยเป็นลายดอกไม้ก็ได้
ใช่แล้วก็เอามาเล่นกันดูนะคะ
อื ม โอเค
น้องเซนอยากจะบอกว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กด subscribe แล้วกดติดตามใต้คลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย
Tem Tem Show บ๊ายบาย
เย้